ดินยังนืดอ่ะ รอดไหมรอดไหม รอดไหม รอดไหมโอ้โอ้ไล่ยุง สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตบ่อทีมงานเจนุชกับทีมงานณรงค์หน่อยครับ วิ่งหนึ่งวันหยุดสามวันครับ โอ้ ทางยังหนืดเลยครับ โอ้ อยู่เป็นเดือนเลยครับบ่อนี้ พอดีครับเข้าหน้าฝนพอดี อยู่กันยาวๆครับ วิ่งงานหนึ่งวันนอกนั้นหยุด <laughs> โอ้ เอา รถแบบนี้เหมาะกับหน้าฝนครับ แรงจัด เอฟ ซี เยอะครับคันนี้ ไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้ ล้อเปื้อนแต่ดินเลย รอชมเสียแม็กครับ รถแรงประจำสุรินทร์ เต็มเรียบร้อยครับ ดินยังนืดอ่ะ รอดไหมรอดไหม รอดไหม รอดไหมโอ้โอ้ไล่ยุงแล้วไล่ยุงแล้ว โอ้ ไปได้ชิวๆครับ โอ้จอดอยู่ท่านี้ไม่น่ารอดครับ โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ก็ครึมๆอีกแล้วครับ ไม่น่ารอดนะวันนี้ ฝนตกทุกวันครับ วิ่งวันเดียวหยุดสามวัน <laughs> โอ้ย แบบนี้แย่ครับ <laughs> จอดนอนจนอืดแล้วคนขับรถดำครับ วันนี้เสียแอร์เขามาวิ่งร่วมด้วยครับ คันนี้ก็จอดเป็นอาทิตย์เหมือนกันครับ เพิ่งมีงาน <laughs> ทีมงาน พรสวรรค์เจริญกิจนะครับวันนี้มาสองคันครับวันนี้ อีกคันครับ ทีมงานเดียวกันครับสองคันนี้ น่าจะเทที่เดียวกันครับ ทั้งสองคันนี้แต่แต่ไม่ได้เทรวมกับทีมงานนะ แค่ มาซื้อดินครับ วิ่งน่าจะสิบเที่ยวครับ เดก้า รถน่าจะสิบกว่าคันเลยครับวันนี้ ช่วงชั่วโมงเร่งรีบ อีกสามวันน่าจะเสร็จครับ ยาวไป ไวเหมือนกันนะเนี่ย เอา เต็มเรียบร้อย โอ้ใส่เป็นงานเที่ยวครับ ทีมงานก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้ว โอ้โหเละเลยอะ เนืดๆครับ งานหน้าฝนปกติ เป็นเรื่องปกติครับ เดินหอบเดินหอบ ก็ ถ้ารอถ่ายครบคันก็น่าจะอีกยาวอ่ะ พอดีที่เทก็ลมด้วยครับ น่าจะติดทุกคันแล้วแหละ เอาต้องเติมด้วยบ่ ต้องเติมด้วยบ่
โอ้โหเติมแล้วเนาะ
โอ้ กะลอนเดียวพอมั้ง โอ้ คันเดียวสองแกลลอนเลยนะ โอ้รถขายก๋วยเตี๋ยวครับ เต็มไหมนี่ อ๋อห้าร้อยเนาะ
โอ้มาไม่เคยทันหมู
ประมาณกี่ลิตรสองแกลลอนเนี่ย สี่สิบแปดถึงไหม
ถึงอยู่บ่
ถึงไหม
ห้าร้อยมันได้เท่าไหร่เองสาม
ห้าร้อยสิบสี่ลิตร
ไม่ถึงสิบห้าลิตร
เออสิบสี่ลิตรห้าร้อย ประมาณ เท่าไหร่ยี่แปด ยี่แปดลิตร ยังไม่หมดเลยเนี่ย ได้อีกวิ่งได้อีกกิโลหนึ่งไงนี่ จะได้พักเที่ยงแล้ว เอาไม่แซะป่ะนี่ ดินติดเต็มเลยอ่ะ โอ้ทำไม อันเก่าแตกป่ะ
ฮะ
อันเก่าแตกใช่ไหม
แตกแล้ว
โอ้เอาแล้วไออันเดิมมันล่ะ
ฮะ
อันเดิมไม่มีป่ะ ไอราวเหล็กของมันเลยอ่ะ
คอกข้าว
อ๋อติดคอข้าว โอ้โห เออใส่อย่างนี้ก็ดี ถ้าเอา ของมันเลยมาใส่ก็กลัวกลัวพังครับดินก้อนใหญ่ๆตกใส่นี่บิดเลยอ่ะ นี่ครับต้องทำดามใครมีราวอ่ะ ราวเหล็กอ่ะต้องทำดามไว้อย่างนี้ด้วยนะ เพราะกันครับกันแบะออกออกข้างครับ เนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ เวลาเราใส่แบกครับดินก็น้ำหนักก็พอสมควรนะ เนี่ย เป็นสูตรครับ สูตรของแต่ละคัน แต่บางคันเอามาก็ไม่ได้ใส่ ใส่ไม้กั้นไอ้เหล็กกั้นแบบเนี้ย ทำให้ราวแบะออกได้ อ่ะไปเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกรอบครับ วันนี้ไม่น่าเสร็จ <laughs> อีกหลายวันครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ